รายชื่อสุดท้าย แบโผ 14 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสู้ศึกซีวี ลีก 2025 สนาม 2 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน 14 คนชุดเข้าร่วมการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงซีวี ลีก 2025 ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบินประเทศเวียดนามช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2568 โดยการแข่งขันในครั้งนี้มี 4 ชาติอาเซียนเข้าร่วมได้แก่ไทย เวียดนาม อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 เพื่อส่งเสริมการพัฒนาวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตัดสินใจส่งรายชื่อครั้งสุดท้ายจำนวน 14 รายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศ 16 คนซึ่งได้ตัดชื่อในรายของ ยูฟ่า ดลพรสินโพและ กีตาร์ วารุณีการรำบอลเร็วจากสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซี รายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หัวเสา อัจฉราพร คงยศ ชัชชุออน โมกศรี สศิภาพร จันทรวิสูตร กติกาแก้วพิน บีหลัง พิมพิชยา กกรำ ธนัชชา สุขสด บอลเร็ว ทัดดาว นึกแจ้ง กัญญารัตน์ ขุนเมือง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ หัตถยา บำรุงสุข ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน เจ้าหน้าที่ทีม ผู้จัดการทีม สมชายดอนไพรยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอน เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกร ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน พอ อ อ ธีรศักดิ์นาคประสงค์ อรอุมา สิทธิรักษ์ นักสถิติ อมรินทร์บุญคง ธีรวรรณแสงอบ เทรนเนอร์พัฒนาสมรรถภาพ เอกลักษณ์ปิติสา นักกายภาพ จุรีพรสุดชา แพทย์ประจำทีม พอ ต่อ นายแพทย์ อนุวัฒน์ วัลภาพันธ์